สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ
ครับ
เขาจะรำกันที่ทำอะไรกันนะ
โอ้ ช่องป้า
ของใครนะไม่ได้อันนี้ถ่ายอยู่ของใครเนี่ย เอาไป จะได้อยู่รวมกันจะได้ไม่บังกันอ่ะ
มีคนอยู่ข้างหน้ากี่คน
หน้ากระดานหน้ากระดานห้าแถว
สี่แถวแถวละ7 7 4 28ข้างหน้าสอง
แถวไม่เป็นไม่มีคนจัดแถวให้
แถวสี่แถวแถวละ7
เอาเร็วนางรำเข้าแถวเร็วจัดไม่ได้เร็ว
เวลาเราบอกปิดหัวท้ายเขายังไม่รู้
ช่องป้า
ต่อไปรอบหน้าจะจัดเฉพาะหมู่บ้านมาแล้ว ยูทูบก็จะขากล้องอ๋อไม่เอาไปเลยไม่ต้องไปห่วงกล้อง ขอไม่ต้องห่วงกล้องนะครับ ลำก็ได้แล้ว ไม่ต้องห่วงกล้อง ทุกคนไม่ต้องห่วงกล้องนะครับ มีหน้าที่ลำไปก่อน
เป็นงานรำ30นางรำ โอ้มาพอดีเลย 30นางรำ นะครับ
จัดแถวให้ได้ก่อนครับแถวยังไม่ได้เลย ดู ให้มันตรงให้เป็น ซ้ายขวาจัดแบบไหน ต้องพอฟื้นฝึกแล้วทีนี้ เอาพอฟื้นเอา เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดแถวยังไม่ได้เลยครับ
วนกัดผมหน่อยเลย
อันนี้เขาเรียกแถวตอน
แต่ตอนเรียงเท่าไหร่2 3 4 5 6
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมต ตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเท
มีผิดพลาดกันบ้างเป็นบางเวลาธรรมดา
วา
เพลงบ่
ไม่ใช่แต่ค่าหลัง พร้อมกัน ทำไม
เออ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกตาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มากโพพร้อมนกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนต์หมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใสให้ตาแจ้ง เหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
สวยมาก ยิ้มสวยมาก
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา
ทีนี้
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองคาถาช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ท่านเอ๋ยมือปนมนอละแม่นยอวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ให้บ้านละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเด้อสู่คนละสู่คนเฮาเด้อ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอแม่นกาบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา ท่านเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตุ้มดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เจ้าเอ๋ยรัตนานอผู้ลำรอง แต่งกลอนนอเจ้าไหว้ปู่ ขอกุศลนอแม่นซอยอยู่ สู้ปู่นั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย
ท่านเอ๋ย ผมสิลำนอละแม่นลงไว้ สมใจนอเจ้าทุกท่าน มีความสุขนอละแม่นทุกท่าน เงินล้านละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ผู้ที่มานอแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับฮู้สมดัง ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเหนือเศียร ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี้ ประทับดงจำปานี้ โอ้ ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองสิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องที่18นี้ยอดี65นั้นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นจิตห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำกินขวาห้ามกำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นสีแม่ออฟนะคะ แล้วก็มี สามหมู่บ้านนะคะ ก็มากันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ